จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ สร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาศาสนสถานให้เรียบร้อยสวยงาม โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ตลอดจนประชาชนจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ ประกอบด้วยปลูกต้นมะขามเทศ และต้นหว้าอย่างละ 500 ต้น และปลูกโดยใช้หนังสติ๊ก ยิงเมล็ดพันธุ์ มะค่า ประดู่ และชิงชัน พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่ กุ้งก้ามกราม ปลากระโห้ ปลาตะเพียน จำนวน 300,000 ตัว ลงในแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติ ตำบลเขาพระงาม ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมคณะได้เดินทางไปเยี่ยมและมอบถุงยังชีพ แก่ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 2 ราย ได้แก่ นางประจวบจิตเย็น อายุ 63 ปี บ้านเลขที่ 35/2 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพระงาม ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ น้ำท่วมปอด และนางสาวกันนิกามายัง อายุ 24 ปี บ้านเลขที่ 90 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพระงาม ประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์ชนผู้ข้ามถนน หน้าโรงพยาบาลเปาโล สะพานควายครับ